บั้งไฟล้านของชาพรบังแรก อ่านชื่อผู้นำเขาเลยนะท่านเด้ออ่านชื่อผู้นำเขาเลยนะครับทางกองในการครับประกาศชื่อผู้นำเขาเลยบั้งไฟล้านทอ8บังแรกเพื่อเป็นเกียรติกับผู้นำเขานะครับเชิญง่ายครับ
ครับ ก็ ทางคุณพ่อวิหารนะครับหรือว่า พันตำรวจตรี วิหารป้องศรีนะครับพร้อมกับคุณแม่บุญล้อม ป้องศรี นะครับ เพิ่นได้นำบั้งไฟล้านมาจุดถวาย ให้กับ ปู่ตา บ้านดงไฟของเฮา นะครับเนื่องจาก ลูกสาวนะครับลูกสาวเพิ่น นะครับเพิ่นได้บรรจุ เป็นคุณครูชำนาญการคุณครู เป็นเด็กบรรจุเป็นคุณครูนะครับ แล้วก็เพิ่นก็ได้ไปบนบานศาลกล่าวกับทาง หลวงปู่ตาบ้านเฮานะครับ ทีนี้ก็เลยได้นำบั้งไฟเข้ามาเพื่อเป็นการ สนองงานประเพณีบุญบั้งไฟคุณพ่อวิหารเชิญจักหน่อยนะครับมีหยังกะ มาเบาซอยซะบาดนะตั้งไหนเนาะ วันนี้ซ้อมกันมาปีหนึ่งแล้ว เบาวันถือกันเนี่ย ซ้อมเนี่ยซ้อมไว้ไปเบิดแล้ว ทั้งไอ้แล้วว่าบั้งไฟล้านบั้งนี้ ที่ลี่อย่างเดียวคนว่าที่ลี่แนวเลยเนาะไอ้แล้ว ขอบคุณทางคุณพ่อวิหารนะครับคุณแม่บุญล้อมนะครับ ได้นำบั้งไฟล้านมาสนับสนุนงานประเพณี ของดงบั้งไฟของเฮานะครับ ถวายปู่ตา เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ สำหรับบ้านดงบั้งไฟของเฮาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ของพ่อพี่น้องบ้านดงไฟของเฮา นะครับบนบานศาลกล่าวแนวใดก็ได้สมมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับได้นำบั้งไฟมาจุดถวาย ฉะนั้นแล้วครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ ครับขอบคุณพลเมืองดีนะครับ ผู้ใดก็ซื้อพลเมืองดีซื้อวางไหนก่อน พลเมืองดีซื้อวางไหนก็ผู้โอ้ทั้งงามงามทั้งคนงามทั้งใจเนาะ ขอบคุณพลเมืองดีเก็บโทรศัพท์ได้นะครับมีหอยเงินไม่ได้หันบ่ปากซื้อได้ประมาณ ที่มัน หลายบาทอยู่ เอาหันมาทางบั้งไฟเฮา จากคุณพ่อสร้าง นะครับ คุณพ่อสร้างอาจารย์ข้ามพรนะครับ นำเข้าโดยคุณพ่อวิหารป้องศรี คุณแม่บุญล้อมป้องศรีนะครับซอยกันนะครับเด้อมันหนักของใหญ่เนาะ ความปลอดภัยพี่น้อง
ห่านโยนเลยเด้อ ความปลอดภัยต้องมาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ปล่อยให้คือกัน
บอกมวนเด้อตัวเอ้ยบอกมวน ไปหานี่ถอยก็เปลี่ยน โอ้ย เอ้า เตรียมเลยพี่น้อง เอาไปตู้เอา มาจุดตรงนี้ก่อนนะครับ เอาบั้งไฟล้านขนาดหนา8ของทีมงานชาอัมพรจากม่วง30พร้อมผู้นำเขาถอยขึ้นสูงสูง ถอยลงซาซาทำเวลาได้เยอะๆทำเวลาได้หลายๆชา อัมพรขอทีมงานจงโชคดี 5 4 2 2 1 ไป
อ๋อคือขึ้นข้างเดียวไฟล้านแหม โถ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 
นี่เลย
โถโถโถ
สมคำคุย
ไข่ได้ยังไฟล้านนี่เหรอ
โอ้ยเพิ่นแน่ที่ลี่อย่างเดียวนะ
ห้อง30ที่นี่
เคลื่อนออกมาเลยครับ
ขึ้นคักขึ้นแน่เท่านี้ไหม
ขึ้นแบบมัน เวสสุวรรณเลยมั้ง
33
ขึ้นคักขึ้นแน่เนาะ
เดี๋ยวลองจังหวะสุดท้ายก่อน
ไม่เสียดาย
ขึ้นแน่
2
ม่วง30ที่เนี่ย
50ยกติดเรียบเลย
เรียบร้อยเลย3ขึ้นอยู่
หลวงตา
ยังโกงโตขึ้นไปอีก
ของไงพี่น้องพอถูกพอโซ่ ดันขึ้น นี่ละบวกอีก เป็น20 วินะครับพี่น้อง
นี่พอโยกติด
ลากสายลากไป
พากับเพิ่นสักพักในตุ บรรยายเพิ่นฟังสักพักในเพิ่นอยาก
โตขอหลังฟ้า